ไม่ว่า จะเป็นรัฐบาล หรือไม่เป็นรัฐบาล นโยบายนี้ก็ไม่มีวันได้ทำซึ่งเพื่อไทยเขาก็คิดชื่อไว้แล้วนะครับชื่อของเงินดิจิตอลนี้ชื่อว่า เหรียญดิจิตอลเพื่อไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เพื่อไทยดิจิตอลคอย สุภาษิตไทยที่บอกว่า ขว้างงูไม่พ้นคอก็คือการที่พยายามแก้ปัญหาแล้วนี่ปัญหานี้มันยังรัดมาที่ตัวเองอยู่ ไม่ใช่ลักษณะเหมือนลิงแก้แหนะครับ ลิงแก้แหนี่คือพยายามแก้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้ยิ่งมัดยิ่งปมมัดเข้าเรื่อยๆยิ่งพันยิ่ง พันตูมากขึ้นเรื่อยๆปัญหาแทนที่จะคลี่คลายกับรัดแน่น ไอ้นี่คือ ลิงแก้แหมั่วไปหมด ไอ้ส่วนขว้างงูไม่พ้นคอนั้นก็คือมีโอกาสที่จะถูกงูนี่ฉกตาย ต้องว่ากันอย่างนั้นเลยครับว่ามีโอกาส จะถูกงูฉกตาย พฤติกรรมขว้างงูไม่พ้นคอนั้น ก็มีพฤติกรรม คนที่อยู่ในพฤติกรรมนี้นี่มีอยู่สองคน คนที่หนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย ก็คือพรรคเพื่อไทยทั้งพรรคแหละครับ อันที่สองก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ต้องเล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง สองคนนี้กำลังอยู่ในอาการ ขว้างงู ไม่พ้นคอ แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างนี้ครับเหลือเวลาอีกแค่30 วันนะ ก็จะถึงวันลงคะแนน วันนี้ พรรคเพื่อไทย กำลังสาละวนอยู่กับการอธิบาย และก็แก้ต่างเรื่องนโยบายแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ไม่ไปไหนครับสาละวนกันอยู่อย่างนี้แหละ และผมก็ฟันธง ล่วงหน้าเลยว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลของพรรคเพื่อไทยนี้ ไม่มีวันได้ทำ ไม่ว่า จะเป็นรัฐบาล หรือไม่เป็นรัฐบาล นโยบายนี้ก็ไม่มีวันได้ทำ ไม่มีวันได้แจกเงินดิจิตอล ซึ่งเพื่อไทยเขาก็คิดชื่อไว้แล้วนะครับ ในนโยบายของเขา ชื่อของเงินดิจิตอลนี้ชื่อว่า เหรียญดิจิตอลเพื่อไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ เพื่อไทยดิจิตอลคอย มีตัวย่อว่า PDC นี่คิดไว้เสร็จสรรพครับ และที่ผมบอกว่าไม่มีทางได้ทำเลย นี่คือเรื่องจริงครับ ติ่งเพื่อไทย หรือแม้กระทั่งทีม ของเพื่อไทย ด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ยหรือแม้กระทั่ง ผู้อาวุโสในพรรคเพื่อไทยจะมาเถียงผมก็เถียงได้ครับ ว่าจะเป็นรัฐบาลต้องทำได้แต่ผมบอกว่าไม่มีโอกาสได้ทำจะเจ๊งตั้งแต่ไปชี้แจงคณะกรรมการการเลือกตั้งหนึ่ง เพราะเขาให้เวลาอีก7 วันต้องไปชี้แจงนโยบายนี้ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ กฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันมีกำหนดไว้แล้ว อย่างมาตรา 57 เนี่ยเขาให้พรรคการเมืองที่เสนอนโยบายเกี่ยวกับ การใช้เงินเนี่ย จะต้องชี้แจง ชื่อนโยบาย วงเงินที่ต้องใช้ ที่มาของเงิน ที่จะใช้ในการดำเนินการ แล้วก็ต้องบอกถึงความคุ้มค่า ประโยชน์ในการดำเนินการ และ ต้องบอกถึงผลกระทบความเสี่ยงในการดำเนินการนโยบายนั้นๆด้วย มันควบคุมไว้หมด นี่คือกฎหมายมาตรา 57 ของพรบ เลือกตั้ง ท่านทั้งหลายครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งถามไปแล้ว แต่ตอนนี้ เพื่อไทยยังไม่ตอบ ถามว่าเงินดิจิตอลที่จะนำมาแจกนั้นเป็นเงินอะไร <laughs> นี่เขาถามประเด็นตรงไปตรงมานะครับว่าเงินดิจิตอลที่จะนำมาแจกนั้นเป็นเงินอะไร 2. เงินดิจิตอลที่จะนำมาแจกนั้นมาจากแหล่งใด ท่านทั้งหลาย ทำไมต้องถามคำถามนี้ ก็เพราะว่าปัจจุบันน่ะ ประเทศไทย ยังไม่มีกฎหมายฉบับใด รองรับ เงินดิจิตอล ไม่ว่าเงินดิจิตอลนั้นจะชื่ออะไรทั้งสิ้น แม้แต่บาทดิจิตอล ก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับอย่างเต็มรูปแบบอยู่ในขั้นของการทดลองใช้ของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่ง กำลังทดลองบาทดิจิตอล ใช้เวลาทดลอง1 ปี และ เดือนที่จะครบ1 ปีก็คือเดือนสิงหาคม ขออภัยนะครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ 1 ปี ครบเดือนสิงหาคมการทดลอง ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือการทดลองใช้เงินดิจิตอล บาทดิจิตอล ระหว่างธนาคารต่อธนาคารเท่านั้น ไม่ให้บุคคลทั่วไปใช้ เพราะกำลังดูผลกระทบ แม้แต่หยวนดิจิตอลซึ่งทำมาก่อน ของประเทศจีนก็ยังกำหนดให้ใช้เฉพาะสถาบันการเงินเท่านั้น ไม่ให้บุคคลทั่วไปใช้ นี่เขาทำมาก่อนเป็นปีแล้วนะครับหยวนดิจิตอลของรัฐบาลจีน ดังนั้นเมื่อคำถามของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ถามว่าเงินดิจิตอล ที่นำมาแจกนั้นเป็นเงินอะไรก็ต้องระบุนะครับว่าเป็นเงินอะไร จะระบุว่าเป็นเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยหรือ PDC ก็ต้องระบุไป แล้วเงินดิจิตอลมาจากแหล่งใดถ้าจะบอกว่าได้ทำมาขุดมาจากระบบบล็อกเชน ซึ่งทั่วโลกเขาก็ทำนะครับเพราะว่าทำบล็อกเชนขึ้นมาก็โกยเหมือนเขาทำบิตคอยน์นี่แหละครับ หรือทำสิริโทเค็น ของบริษัทแสนสิริที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับ ปัญหาที่ผมบอกไว้แล้วก็คือว่าเงินดิจิตอล ยังไม่มีกฎหมายฉบับใดรองรับ 2. ธนาคารแห่งประเทศไทย ยังไม่ประกาศรับรองเงินดิจิตอลประเภทใดทั้งสิ้น 3. พระราชบัญญัติ สินทรัพย์ดิจิตอลก็ยังไม่ได้คุ้มครองเงินดิจิตอล ใดๆทั้งสิ้น ท่านทั้งหลาย ดังนั้นการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งถามไปนั้นเนี่ย มันจึงเป็นคำถามที่ตอบ แล้วก็ขว้างงูไม่พ้นคอ เพราะจะต้องระบุว่าเงินดิจิตอลนั้นเป็นเงินสกุลอะไรถ้าจะเป็นสกุลใหม่ เพื่อไทยดิจิตอลเพื่อไทยหรือ PDC ก็ต้องระบุไปดังนั้นมันก็วนมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับมันขว้างงูไม่พ้นคอถ้าบอกว่าจะเป็นสิริโทเค็น มันก็เกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนอีก ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้น เมื่อต้องระบุชื่อสกุลเงินดิจิตอลแล้ว มันก็ต้องไปดูอีกว่าเมื่อระบุไปว่าเป็น เหรียญดิจิตอล เพื่อไทยตามนโยบายของเขานะครับนโยบายของในพรรคเพื่อไทยเลยที่ผม เอามาเล่าให้ท่านฟังนี่เพราะว่ามีการเผยแพร่กันไปแล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูว่า กฎหมาย ฉบับใดในประเทศไทย จะยอมรับเงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย สรุปคือไม่มี นี่คือไม่มีครับ ถ้าเงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยไม่มีกฎหมายฉบับใดในประเทศไทยรองรับ พรรคเพื่อไทยจะนำมาแจก ให้กับพี่น้องประชาชนตีมูลค่าคนละ 10,000 บาทได้อย่างไร เพราะสภาพ ของเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยที่ยังไม่มีกฎหมายฉบับใดในประเทศไทยรองรับนั้นมันก็มีสภาพไม่แตกต่างจากใบมะขามใบมะยมใบพุทรา ที่เด็กๆเอามานำมาเล่นขายของมาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงหรือภาษาอีสานบอกว่ามาเล่นเฮียนน้อยไง นี่สภาพตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่จะทำให้ เงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย PDC ซึ่งระบุไว้ ในกฎหมายประธานโทษที่ระบุไว้ในนโยบาย ของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ย มันก็ต้องไปแก้กฎหมาย ท่านทั้งหลายครับ มันก็ต้องเกิดคำถามว่าการแก้กฎหมาย ที่จะรองรับ เงินสกุล PDC ของพรรคเพื่อไทยนั้น มันจะประสบความสำเร็จไหม แก้พระราชบัญญัติชำระหนี้สินของแบงก์ชาติ แก้พระราชบัญญัติสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย มันจะสำเร็จไหม